คลิปแนะนำช่องทางในการตรวจสอบการได้รับสิทธิ์โครงการเยียวยา ห้าพัน บาทสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และช่องทางในการลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ รายละเอียดช่องทางการเข้าถึงลงทะเบียน แล้วก็ตรวจสอบจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีเที่ยงของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสิบสี่ นะครับ เที่ยงวันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางในการตรวจสอบนะครับ การได้รับสิทธิ์โครงการเยียวยา ห้าพัน บาท ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และช่องทางในการลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ โดยการเข้าถึงนะครับเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ เป็นเว็บไซต์หลักเนาะ ช่องทางในการเข้าถึงนั้น เราต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม พอเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่าให้ตรวจสอบสิทธิ์การได้รับสิทธิ์โครงการเยียวยา ห้าพัน บาท ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือไม่นะครับผม แล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือเป็นเป็นปุ่มนะครับสำหรับการลงทะเบียนโครงการนะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการเยียวยานั้นนะครับ แนะนำให้ทำการลงทะเบียนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนนี้นะครับ ก็คือเดือนกรกฎาคม หกสิบสี่ เพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับผม โอเคท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะครับ หากเราหยิบมือถือขึ้นมา เราต้องต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ใช้มือถือก็ได้เนาะ หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย หรือว่าต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเข้าถึงอินเทอร์เน็ต แล้วก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แนะนำให้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome นะครับผม เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล นะครับ หรือว่าที่อยู่เว็บไซต์เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หลังจากนั้นก็กด Enter หรือว่าค้นหาเข้าไปนะครับผม ไปยังที่อยู่เว็บไซต์ตรงนั้น ก็จะเจอนะครับหน้าต่างแรกขึ้นมานะครับ อย่างที่ท่านเห็นเนาะอย่างที่เห็นบนจอนะครับ ก็จะเจอให้ตรวจสอบนะครับ ไปที่คลิกไปที่ตรวจสอบการได้รับสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่ง ห้าพัน บาทนี้นะครับ ที่จะได้รับนี้จะเป็นผู้เป็นกลุ่มลูกจ้างนะครับนายจ้างนะครับที่อยู่ใน สิบ จังหวัด พื้นที่เสี่ยงสูงแค่นั้นนะครับ หรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มเนาะถึงจะได้รับการเยียวยาในครั้งนี้ อัปเดตข้อมูลวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสิบสี่ นะครับ ส่วนใครนะครับที่ ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มลงทะเบียนนะครับ ปุ่มลงทะเบียนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ก็คือลงผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมได้เลยครับผม เพียงใช้ข้อมูลของบัตรประชาชน แล้วก็ตามเงื่อนไขที่จะได้รับนะครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาดูการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ถ้าหากว่าเข้าไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ของการได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นั้น ก็จะมีให้กรอกข้อมูลเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็กรอกรหัสรหัสลับเนาะเป็นรหัสยืนยัน ซึ่งก็จะอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้ว แต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันสำหรับรหัสยืนยันตอนนั้นนะครับ ก็ใช้เลขประชาชนของเรา สิบสาม หลัก แล้วก็กรอกรหัสยืนยันที่ปรากฏหน้าเว็บนะครับ คลิกค้นหาตรวจสอบก็จะเจอนะครับ ถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ก็จะขึ้นข้อความอย่างที่ท่านเห็นเนาะว่าเลขประชาชนนี้ท่านได้รับสิทธิ์โครงการเยียวยา 5000 บาท แบบนี้นะครับ คือท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม โอเคท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นช่องทางในการ เข้าถึงเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ พิมพ์อ่า สรุปก็คือนะครับเข้าไปที่ Chrome หรือว่าเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตนะครับ พิมพ์ที่อยู่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กด go นะครับ กดไปนะครับผมก็จะเข้าเว็บไซต์หน้าหลักหน้าแรก จะมีปุ่มให้เราเลือกทั้งปุ่มตรวจสอบการรับสิทธิ์โครงการเยียวยาม สามสิบสาม สำหรับ สิบ จังหวัดนะครับ พื้นที่เสี่ยง แล้วก็ปุ่มลงทะเบียน ลงทะเบียนนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่จะปรากฏในเว็บไซต์นะครับผม โอเค ก็ช่องทางแนะนำกันประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการนะครับ วิธีการวิธีการตรวจสอบ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่าบางทีบางครั้งเว็บไซต์มันจะไม่ทำงานเนาะอาจจะช้าบ้างเพราะว่าคนเข้าใช้งานเยอะนะครับ ก็ต้องพยายามเข้ากันเข้ากันหน่อยนะครับผมพอดีมันจะช้าหน่อยเนาะบางทีนะครับเพราะคนเข้าใช้งานเยอะนะครับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยมาดูติดตามวิธีการลงทะเบียนวิธีการตรวจสอบ การได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาอีกครั้งนะครับผมโอเค ก็แนะนำช่องทางกันประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ